นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm ว่านัดกันอย่างมัน
ไอ้แซกอย่าเพิ่งกินแก ร้องเพลงเสกโลโซสักเพลงไว้
ได้ครับลุงผมจัดให้เลย เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
อะไรพี่
ทำเสียงแบบชายเมืองสิงห์ด้วย
หลับฝันละเมื่อภาพเธอขอลาต้องหา
เนี่ยทำปากแบบติ๊กชิโร่
แบบเรื่องอะไร
รูปเป้าแบบไมเคิล
โอ้ยลุง ผมไม่ใช่กิ้งก่านะที่เปลี่ยนได้ขนาดนั้นน่ะ
ต่อ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับวันละเบอร์ภาพเธอคอยรอทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอม
นี่ จะร้องเพลงเสียงดังกันไปถึงไหนพอให้ฉันร้องก็ฉันร้องไม่หยุดรู้ไหมว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้ว
โอ้ นั่นน่ะสิกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยยังร้องเพลงกันอยู่ได้
โอ้ย เน่แล้วเมื่อกี้ไอ้หมาตัวไหนมันแหกปากร้องตั้ง3 เพลงอ่ะ
พี่ส้มไง
เออ
โอ้ย กังวานนี่ฉันถามจริงเวลาฉันมีเรื่องกับใครแกเข้าข้างคนอื่นทุกทีเลยแกเป็นน้องฉันหรือเปล่าเนี่ย
นี่เลิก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 ชาวบ้านเขาจะหลับจะนอนกันไปไป เร็วๆ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
อะไรอีกล่ะ
น้องได้เดี๋ยว ก่อนที่จะต้องจำลาจาก ญาติสนิทมิตรเสียหายที่รักไป
อะไรอีก
ขอร้องเพลงเมียสุดที่รักฟังสักเพลงจะได้ไหม
เกียร์
เพื่อนน้องคนเดียวนะจ๊ะ
จ้ะ
ผีฟ้าเอ๋ยหมู่เฮาเต้นเฮา
นี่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 
สรุปบ้านใครบ้านมันไว้ปอบจิกละ
โอ้ยจะให้กลับบ้านยังไงได้แล้วฉันกลับไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะบ้านมันหนักกลับไม่ไหว ก็ไม่มีใครอยู่บ้านเลยจะให้ฉันกลับไปได้ไงอ่ะ ไอ้ฉันเนี่ยนะมันมีลูกก็เหมือนไม่มี ร้อยวันพันปีมันก็ไม่กลับมาดูดำดูดีพ่อมัน ลูกฉันมันคงคิดว่า แค่มันส่งเงินมาให้ฉันเนี่ย มันก็ทำให้ฉันมีความสุขพอเพียงแล้ว แต่มันไม่รู้หรอกนะ ว่าสิ่งที่จะทำให้ฉันมีความสุขมากที่สุดนะ มันก็คือการที่มันกลับบ้านมาหาฉันต่างหาก
หนุ่ยเอ้ย พี่เข้าใจเองดีไว้น้องเอ้ย ไม่เป็นไรหรอก ยังไงนุ้ยก็ยังมีพวกเราทุกคนนี่เป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ
ใช่ใช่ใช่
อย่าคิดมากเว้ย เองยังดีนะนุ้ยนะ เองแค่ลูกไม่มาหา แต่พี่เนี่ยมีลูกเป็นหมา ไอ้นุ้ยน้องรัก พี่ขอร้องเพลงปลอบใจเองสักเพลงจะได้ไหมวะเพื่อเองวะ นะ นุ้ย
ขอบคุณพี่
ทำใจสบาย ผีฟ้าเอ้ยหมู่เห่าเต้นทำ
นี่ นี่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 
ปอบจิกฉี่
เอาข้าวมาเช้ามาผัดสุดยอดประหยัดจริงๆนี่คนหรือเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย
เขาเรียกว่าใช้เงินเป็น
โอ้โห นี่ดูหน้าตาเหมือนยังคิดไม่ตกว่าจะโทรบอกแม่ไงล่ะสิท่าฮะ
ถ้าไม่แกจะบอกแม่ไงวะ
ปกิจเป็นลูกผู้ชายแมนๆพูดกับแม่ตรงๆเลย แม่ครับ ผมกลับบ้านไม่ได้หรอก ผมตกรถ ผมตกรถอ่ะ ไม่ขาหมอ อ้าวพี่นัท กลับไปแล้วเหรอพี่
เอาให้ประกิต
ฮะ
ดึกแล้วอ่ะยังไม่กลับบ้านเหรอ
ลุงนุ้ยเขาบอกกลับบ้านไม่ได้หรอกมันหนักก็เลยไม่กลับเลย เฮ้ยแม่
ไม่ได้จะเตะ
เออดี ทำอะไรมือโคตรหนัก เอาเฮ้ย นี่งอนกันเป็นคู่เกย์ไปเลยวะเฮ้ย นี่ง้อกันเท่โคตรอะ
ผมรู้ว่าพี่โกรธผม
รู้ก็ดีแล้วนี่
ผมไม่ได้ตั้งใจจะว่าพี่ ว่าพี่ยุ่งเรื่องครอบครัวผมอะ
ฉันรู้
ที่ผมโกหกแม่ เพราะผมกลัวแม่จะเสียใจ ที่รู้ว่าผมกลับบ้านไม่ได้
ใช่ แม่อาจจะเสียใจ ถ้ารู้ว่าลูกกลับบ้านไม่ได้ แต่แม่คงเสียใจมากกว่า ถ้ารู้ว่าลูกโกหก
ฮัลโหล แม่ก็ครับ เพิ่งเก็บร้านเสร็จก็ครับ แล้วป้อเหรอ ป้อล้างจานอยู่ก็ครับ แม่ครับ นัดขอโทษนะครับที่นัดโกหกแม่ สงกรานต์นี่กลับแน่นอนครับ ดูแลตัวเองดีๆนะแม่ แม่ครับ นัดคิดถึงแม่นะ
แม่แกไม่ว่าอะไรแล้วใช่ไหม
แม่บอกว่า ตอนสงกรานต์แค่เอาเสื้อเหลืองไปฝากก็ได้
ป่านี้ จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วงจากลูกน้อยที่แม่ห่วง อยู่ เมืองหลวงสีวิไล ไกลบ้านเรา คิดถึงแม่คืนมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตากแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร
แม่ครับ
อีกไม่ นาน
นัดลืมบอกแม่ไปยังครับ
ลูกจะกลับไป หอบดวงใจ
นัดฮักแม่นะครับ
เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน ใจที่วกวน ของคนในเมืองกรุง คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตากแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร อีกไม่นานลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน กับบางคนที่ใจไม่แน่นอน กับบางคนที่ใจไม่แน่นอน ลืมเรื่องบางคนไปซบลงที่ตรง ตัก แม่
นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm ว่านัดกันอย่างมั่นคง